แก๊บ แก๊บเอาแก๊บ เออ โอ้โห โอ้โห เออ โอ้ โอ้โห เก่ง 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 สวัสดีครับ สวัสดีแม่ FC ทุกคนทุกท่านนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงๆ นะครับ เมื่อกี้ว่าจะลุกมาเอาน้ำให้แม่แป้งครับ พี่เดือนน้องจันเจ้ากินนะครับ หันมาอีกทีจันเจ้านอนหลับแล้วนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ให้น้ำเที่ยงนะครับแม่ FC พามาดูจันเจ้านอนก่อนนะครับ โอ้โห ไม่อยากเข้าไปกวน กลัวตื่นครับ เราดูไกลๆ นอนกลางวันนะครับ พาเข้าไปชมครับ โอ้ ตื่นแล้ว โอ้ โอ้ ตื่นแล้ว โอ้ย ว่าสิอ้อมเบิ่งแม่แป้งละเสียงดัง เจ้าเอ้ย ตื่นเลยพุ่นเบิ่ง โอ้ยเนาะ ว่าสิพาเบิ่งจันเจ้านอน นี้นอนทั้งวันครับวันนี้ นอนแล้วก็ลุก นอนแล้วก็ลุกนะครับ เป็นยังไงอาการ ฮะ อ่ะ ครับ ก็จะพาน้องๆ กินน้ำก่อนนะครับ นี่นะครับ กินน้ำแล้วจันเจ้า เจ้ากินน้ำแล้ว ตื่นมาก็กินน้ำเลย ว่าจะถ่ายคลิปจันเจ้านอนให้แม่ FC ชมนะครับ กลายเป็นคลิปกินน้ำเลย ก็จะเอาให้แม่แป้งนะครับ นี่ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ที่เราต้องให้เขากินไกลๆ คือให้โซ่เขาตึง เพราะว่าเดี๋ยวน้องเอากะละมังไปเหยียบนะครับ เมื่อเช้าก็เอาไปเหยียบแล้วนะครับ เผลอแป๊บเดียวเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ได้ย้ายกกหลัก ถ้าเอาไว้ไปใกล้เดี๋ยวมันจะชื้นกกหลักแล้วเดี๋ยวจะมีเชื้อโรคนะครับแบบเนี้ย ดูจันเจ้ากินน้ำกันครับ หรือย่นทุกส่วนเลยดู เออ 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 แสบหลาย แสบหลาย เออ <laughs> จักน้ำมันได้เข้าปากบ่ดอก เอา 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 พี่หลงอย่านะพี่หลง เออ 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 เบิ่ง เออ เฮ็ดใส่พี่หลงพร้อม โอ้ เนาะ อร่อยไหมเจ้า เออ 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 <laughs> เหี่ยหมดแล้ว มันเข้าปากบ่ดอก ของแม่แป้งเสร็จแล้วนะครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง เก็บน้ำแป๊บนะครับ นี่ เออ อร่อยไหมจ๊ะ มาถ่ายดูใกล้ๆตอนน้องกินนะ เหี่ยหมดแล้ว เหี่ยหมดแล้ว เออ ยกดำ ยกดำ เออ <laughs> ยกดำเนาะ ยกดำ เฮ้ย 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 <laughs> จักถ่ายอิหยังเนาะ หลังจากเรากินน้ำเสร็จเราก็จะเอาใบกล้วย ขออนุญาตนะครับ เอากล้วยมาล่อเด็กน้อยขี้ดื้อดีกว่าครับแม่ๆครับ มาชมกันครับ ฮ่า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  เออ เออ โหดเลยวะ จ้าสวย สวยๆเลย ฮู้ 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 จ้า ง้อครับ ได้เวลาง้อนะครับ เด็กน้อยขี้ดื้อครับ จ้าสวยเร็ว สวยๆ เออ สาๆ จังซี่ได้ไหม จริงๆ โอ้โห โอ้โห ย่อต่ำมากค่ะ เฮ้ย เฮ้ย เออ เอ้ย มือพี่ปื้มเอ้ย เฮ้ย โอ้ ตื่นมากินน้ำแล้วก็กินนะครับ กินนอนกินนอนนะครับ ช่วงนี้พี่ดาวไม่อยู่ก็จะนอนบ่อยหน่อยนะครับ เอา จ้าเร็ว จ้าสวย เออ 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 เอา จ้าสวย จ้าสวย เออ ครับ เอาแกบลงเลยเร็วได้ไหมได้ไหม แกบลงแกบลงนอนลงเร็วหมูลงอ๋อนอนลงนอนลง เอานอนลงนอนลง นอนลงเร็ว โอ้ จมดินเลยโอ้ โทษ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  ขอโทษเร็ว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  เอากราบกราบแกบอะไรกับกราบก่อน นี่นะครับ เดี๋ยวส่วนพี่เดือนก็จะไปโยนอ้อยให้พี่เดือนนะครับรอก่อนนะครับสักครู่นะครับ ถ่ายคลิปน้องจันเจ้าก่อน แกบ แกบเอาแกบ โอ้โหโหโห โอ้ โอ้โหเก่ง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  เก่ง เอาแกบลงแกบ แกบเอาแกบ แกบลงแกบ แกบเร็วแกบลง ห่วย คือได้เทียเดียวละมัน อ้าวแกบลง แกบ เป็นแกบลง แกบ อ๋อมันเหมือนกาบหรือเปล่าอ้าวนอนเป็นนอนลง นอนนอนนอนลงเร็วนอน บอแม่นอีกเอาปัตตาอ้าวนอนนอนลง นอนลงเร็ว นอนลง หมูลงเร็วนอนลงนอนลงนอนลง โอ้ย โอ้ยฟังภาษากันไม่ค่อยหูเรื่อง <laughs> เอานอนลงเร็ว เอานอนลง โอ้ยเหมือนจะอิ่มแล้วเอานอนลง หมูลงเร็วหมูลงเร็ว นอนลงนอนลงนอนลงอ๋อเบา นอนลง นอนลงเร็ว นอนลง นอนลงเร็วเร็วเร็ว นอนลงนอนลงเบาเบา นอนลงเร็ว หมูลงหมูลงนอนลงแกบแกบเร็วเร็วเร็วแกบลงโอ้ยเนาะ ไปหมดเลยเอาไปหมดเลยเอา โบนัสโบนัส เอ้ยยังไม่ได้ครับยังไม่ได้นะครับ อัดไปเรื่อยนะครับเอากล้วยล่อไปเรื่อยๆนะครับแม่แม่สีโอ้กินเฮียไปเหรอ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับแม่แม่เวลายามเที่ยงนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพี่น้องปอน Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่แม่ครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบาย ที่แซ่บมาเจ้าเอ้ย อี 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 จ้าเร็วจ้าแม่ซี่เร็ว จ้าสวยเร็ว จ้าสวยบ๊ายบายจ้าสวย เร็ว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  จ้าสวยเร็ว สวย บ๊ายบาย <laughs>